สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ เราเคยมีคลิปแนวๆมังกรที่ไม่ใช่มังกรกันมาแล้ว คราวนี้ขอมาเป็นสัตว์ทั่วไปกันบ้าง ซึ่งก็คือโปเกมอนแมลงที่ดูแล้วแทบจะไม่เหมือนแมลงเอาซะเลย คือแบบว่าเมื่อเราเห็นโปเกมอนเหล่านี้แวบแรกใครจะไปคิดว่ามันเองก็เป็นโปเกมอนธาตุแมลงกับเขาด้วย โดยทางพวกเรา Watchin What ได้ไปรวบรวมโปเกมอนแมลงที่ไม่เหมือนแมลงจากตามเว็บไซต์ต่างประเทศมาให้ทุกท่านกันทั้งสิ้น 7 ตัว มาดูไปพร้อมๆกันว่าโปเกมอนเหล่านี้มันจะใช่อย่างที่เราคิดไหม เพราะมันก็เป็นความเห็นจากเว็บไซต์ต่างประเทศรวมกับพวกเราทีมงานอาจจะมีที่ไม่ตรงใจไปบ้าง ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาคลิปเราขอหยิบแว่นมาใส่ก็ต้องนี่เลย แว่นเกมเมอร์ ophtus รุ่น Hover 2.0 ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ ด้วยวัสดุดิจิทัลทั้งทนทานและยืดหยุ่น รูปทรงดีไซน์กิ๊บเก๋เท่อย่าบอกใคร ลองใส่ดูแล้วรู้สึกว่าแทบไม่รู้สึก เพราะว่ามันเบามากๆ และที่ผมใช้แล้วติดใจเลยก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ไปทั้งวันทำกิจกรรมต่างๆ มันก็ยังคงกระชับเข้ากับใบหน้าไม่หลุดไม่หลวม ซึ่งผมเองก็ได้ใช้เจ้าแว่นตัวนี้ ในการดูหนังเล่นเกมอ่านการ์ตูนออกกำลังตัดต่อคลิปยาวๆทั้งวัน บอกได้เลยว่าของแท้เด่นชัดรู้สึกสบายตาสุดๆ โดยเจ้าแว่นเกมเมอร์จาก ophtus รุ่น Hover 2.0 มีราคาอยู่ที่ 2,490 บาท และทีเด็ดเลยคือช่วงนี้ยังมีโปรเปิดตัวลดเพิ่มไปอีก 200 บาทกันเลยทีเดียว หรือถ้าใครมีรุ่น Hover อยู่แล้ว ก็เอามาอัปเกรดให้มันพัฒนาร่างเป็นเวอร์ชัน 2.0 ก็จะได้รับส่วนลดไปอีก 20%แถมยังใช้ร่วมกับโปรเปิดตัวที่ลด 200 ได้ด้วย คุ้มสุดๆ แบบจุกๆ กันไปเลย และถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ สามารถใช้โค้ด watchinwhat ก็รับส่วนลดได้อีก 100 บาทด้วยนะครับ ลดแล้วลดอีกลดต่อขนาดนี้ ก็อย่าลืมกดเข้าไปจัดกันได้ตามลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูม่อนแมลงที่ไม่เหมือนแมลงตัวแรกกันได้เลยครับพี่เนโคชื่อญี่ปุ่นคุนุกิดามะโปเกมอนหนอนปลอกประเภทแมลงเป็นโปเกมอนแห่งเจนที่ 2 มันเป็นโปเกมอนแมลงที่ห่อหุ้มอยู่ในเปลือกคล้ายโคนต้นสนสีฟ้าเขียว ซึ่งจะปกป้องมันจากโปเกมอนนก มันมีตาสีแดง ไม่มีแขนขาที่สังเกตเห็นมีหนามแหลมบนหัวที่น่าจะเป็นก้านของมัน และมันชอบเอาเปลือกไม้มาทับซ้อนกันตามตัว เพื่อให้เปลือกของมันหนาขึ้น โดยมันจะใช้ของเหลวที่พ่นออกมา ในการติดเปลือกไม้เข้ากับตัว มันมักจะห้อยอยู่ตามกิ่งไม้ในป่าเขตร้อนและเขตอบอุ่น และโดยส่วนใหญ่แล้ว มันก็จะไม่ค่อยเคลื่อนที่ ถ้ามีคนมาเขย่าต้นไม้ทำให้มันร่วงตกลงมา มันก็จะระเบิดตัวเองทันที และถ้าเป็นในภูมิภาคอโลล่าเหยื่ออันโอชะของเจ้าคุนุกิดามะจะเป็นม่อนแมลงวันผึ้งอาบูรีจากลักษณะตัวแบบนี้นึกภาพบัลล่าเหยื่อไม่ออกเลยนะครับ ส่วนต้นแบบของเจ้าคุนุกิดามะมาจากหนอนปลอกหรือหนอนถุง คล้ายกับโคนต้นสน และเคลื่อนที่โดยการกระโดดคล้ายกับถั่วกระโดดเม็กซิกันแถมยังมีการระเบิดที่จะเหมือนกับระเบิดมืออีกด้วย จากสิ่งเหล่านี้ถึงจะมีแมลงอยู่บ้างแต่ดูจากลักษณะตัวของเจ้าคุนุกิดามะสิครับ มันมีความแมลงที่เหมือนต้นแบบของมันไหมถึงแม้ว่าจะพอคล้ายกันเป็นแมลงเหมือนกันแต่มองไม่ออกเลยนะครับว่าเจ้าคุนุกิดามะมันเป็นหนอนยังไง มันก็แค่ก้อนก้อนหนึ่งที่กระโดดดึงๆมองมันผ่านนี่นึกว่าธาตุพืชหินซะอีกนะครับ ตัวที่ 2 ก็ไม่ต้องไปไหนไกล มันก็คือร่าง2ของเจ้าคุนุกินามะนั่นเองฟอเรเทรสชื่อญี่ปุ่นฟอเรทอสโปเกมอนหนอนปลอกประเภทแมลงเหล็กเป็นมอนแห่ง gen ที่ 2 มันเป็นโปเกมอนทรงกลมขนาดใหญ่ไม่มีแขนขาที่สังเกตเห็นร่างกายของมันถูกปิดด้วยแผ่นเหล็กขรุขระทำให้มีพลังป้องกันอันสุดยอดเปลือกด้านในเป็นสีแดงเรียบมีเดือยทรงกระบอก4อันและจะเห็นดวงตากลมโตขนาดใหญ่ของมันแต่ไม่มีใครรู้ว่าภายในเปลือกสีแดงจะมีรูปร่างยังไงโดยมันมักจะอาศัยอยู่ตามป่าเขตร้อนและเขตอบอุ่นคล้ายกับร่างแรกของมันและมักจะเกาะอยู่ตามต้นไม้ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากนะและจากในเกม gen ที่ 9 เราก็จะเห็นมันลอยได้ด้วยนะครับซึ่งต้นแบบของเจ้าฟอเรทอสมาจากหนอนถุงและถั่วกระโดดเม็กซิกันเหมือนกับร่างแรกและมีส่วนที่คล้ายกับเกาลัดม้าหรือวอลนัทและยังมีลักษณะที่คล้ายกับพวกหอยสองฝาอย่างเช่นหอยมือเสือยักษ์นอกจากนี้ยังอิงมาจากพวกกระสุนปืนใหญ่ป้อมปราการหรือพวกอาวุธปืนขนาดใหญ่ต่างๆก็ถ้าดูจากลักษณะตัวและต้นแบบของมันก็น่าจะเหมาะสมกับความเป็นเหล็กแล้วล่ะครับส่วนความเป็นแมลงนี่แทบจะหาไม่เจอเลยว่าส่วนไหนของมันที่เหมือนแมลงน่าจะเป็นพืชหรือหินไม่กับน้ำซะมากกว่าเพราะมันก็เปิดปิดเปลือกได้คล้ายกับหอยแถมมีเดือยที่ยื่นออกมาถ้าเอาไว้ยิงกระสุนน้ำแบบเจ้าคาเม็กซ์ก็น่าสนใจไม่น้อยตัวที่3 Accel ก็ชื่อญี่ปุ่นอากิลเดอร์โปเกมอนถอดเปลือกประเภทแมลงเป็นโปเกมอนใน gen ที่5อากิลเดอร์จะมีหัวชมพูขนาดใหญ่คล้ายหมวกม้วนไปด้านหลังดวงตาซ่อนอยู่ในรอยแยกของหัวมีรอยสีดำคล้ายดาวที่กลางหน้าผากและช่วงลำตัวจะปกคลุมไปด้วยเยื่อเมือกคล้ายผ้าสีน้ำเงินอ่อนช่วยให้ร่างกายของอากิลเดอร์ไม่ขาดน้ำมันเป็นโปเกมอนที่รวดเร็วมากลักษณะการโจมตีคล้ายนินจาและใน gen ที่ 8 มันก็จะเป็นมอนเพียงตัวเดียวที่มีท่าโจมตีของนินจา Water Shuriken อีกด้วยมันมักจะอาศัยอยู่ตามแอ่งน้ำหนองน้ำหรือสถานที่ที่มีความชื้นเปียกแฉะและเนื่องจากว่าร่างแรกของมันอย่างเจ้าชโบมากิที่เคยมีเปลือกหอยแต่พอพัฒนาร่างมาแล้วสูญเสียเปลือกหอยไปจึงทำให้เจ้าอากิลเดอร์ทำหน้ามุ่ยไม่สบอารมณ์แบบนั้นต้นแบบของมันที่ชัดเจนเลยก็คือนินจาและอย่างอื่นก็จะมีทั้งนักแข่งรถทากหอยทากหรือหนอนท่อยักษ์และดักแด้หรือหนอนถุงจากลักษณะตัวตามที่เราเห็นยังไงมันก็คือนินจาชัดๆถ้างั้นมันก็น่าจะเป็นธาตุความมืดหรือถ้าจะคล้ายทากก็อาจจะน้ำความมืดก็น่าจะได้อันนี้มันมีต้นแบบมาจากดักแด้หรือหนอนถุงที่เป็นแมลงด้วยทั้งที่ก็แทบจะมองไม่ออกเลยว่ามันคล้ายต้นแบบของมันตรงส่วนไหนนี่จึงทำให้มันได้เป็นธาตุแมลงโดยที่แทบจะไม่เหมือนแมลงเอาซะเลยและตัวต่อไปจะเป็นมอนที่คู่กันกับเจ้ากิลเดอร์เพราะการที่พวกมันจะพัฒนาร่างได้จะต้องแลกเปลี่ยนร่างแรกของกันและกันและเจ้านี่คือเอสคาวาเรียชื่อญี่ปุ่นชูวาโกโปเกมอนทหารม้าประเภทแมลงเหล็กเป็นโปเกมอนใน gen ที่ 5 ที่หัวของชูวาโกจะมียอดขนม้าสีแดงของหมวกอัศวินและมีกระบังหน้าอยู่ข้างใต้ไหล่ของมันเป็นเหล็กกลมขนาดใหญ่มีแขนบางสีดำและมีหอกแถบแดงยาวแหลมที่ส่วนแขนช่วงล่างของลำตัวอยู่ในเปลือกหรือกระดองสีเทาโค้งมนและมีหนามสีแดงอยู่ด้านล่างซึ่งเกราะเหล็กตามร่างกายของมันช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีมันมีความกล้าหาญพร้อมท้าทายด้วยอุปสรรคต่างๆนานาไม่ว่าจะปัญหาแบบไหนมันก็พร้อมลุยและมันมักจะบินไปรอบๆด้วยความเร็วสูงและทิ่มแทงศัตรูด้วยหอกปลายแหลมของมันสำหรับคนที่เคยเล่นเกมแล้วมีเจ้าตัวนี้หรือเคยได้ยินข้อมูลของมันมาบ้างอาจจะสะดุดกับประโยคที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นั่นก็คือบินไปรอบๆด้วยความเร็วสูงทั้งที่ค่าความเร็วของเจ้าชูวาโกมันมีเพียงแค่ 20 เท่านั้นนี่แหละครับที่เรียกว่าความเร็วสูงงงไปเลยส่วนต้นแบบของมันอาจจะอิงมาจากสคาฟิโนตัสแมลงปีกแข็งแถบอเมริกาเหนือกินหอยทากเป็นอาหารและไดรัสแมลงเต่าทองนักล่าหอยทากก็นี่แหละครับมันถึงได้แย่งเปลือกหอยของเจ้าเชโวมากิที่เป็นร่างแรกมาใช้งานจึงทำให้เจ้ามอนร่างสองอย่างอากิลเดอร์โมโห หน้าบูดบึ้งแบบนั้นและต้นแบบอีกอย่างของชูวาโก้ก็คืออัศวินก็ดูจากหัวและหอกที่แขนก็น่าจะชัดเจนพอแล้วนะครับและความเป็นแมลงของมันนี่ไม่ชัดเจนเอาซะเลยถึงแม้ว่าจะมีต้นแบบมาจากแมลงลักล่าหอยทากก็ตามทีแต่มันดูคล้ายต้นแบบของมันไหมล่ะครับนอกจากอัศวินแล้วก็ไม่คล้ายอะไรเลยและแบบนี้จะให้มองเจ้าชูวาโก้เป็นแมลงยังไงดีล่ะครับตัวที่5มันฟอสซิลแห่ง gen ที่3มันก็คืออามาโดชื่อญี่ปุ่นอามาโดโปเกมอนชุดเกราะประเภทหินแมลงในสมัยโบราณอามาโดมักจะอาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำมันเป็นโปเกมอนครึ่งบกครึ่งน้ำและจะดำดิ่งลงน้ำเพื่อล่าเหยื่อลำตัวของมันปกคลุมไปด้วยแผ่นหนาสีน้ำเงินเทามีความแข็งมากใช้ป้องกันการโจมตีจากศัตรูมันมีลายสีเหลืองและสีดำตามลำตัวดวงตายื่นออกมาจากหัวมีส่วนที่คล้ายปีกสีขาว3ชิ้นยื่นออกมาข้างคอทั้งสองข้างแผ่นเกราะบนหลังมีหนามแหลมมีปีกสามเหลี่ยมขอบเหลืองใช้สำหรับการว่ายน้ำมีแขนเป็นกรงเล็บสีดำยื่นออกมาจากรูตรงช่วงกลางลำตัวมันจะใช้แขนในการล่าเหยื่อและสามารถใช้ทุบหินหรือเจาะแผ่นเหล็กได้อย่างสบายทั้งยังสามารถขยายหรือหดกลับได้อีกด้วยและมันถือว่าเป็นบรรพบุรุษของโปเกมอนแมลงบางชนิดซึ่งมันมีต้นแบบมาจากอโนมาโลคาลิสสัตว์ขาปล้องยุคดึกดำบรรพ์ที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วและรูปร่างทางกายภาพของมันก็คล้ายไดโนเสาร์อีกด้วยถึงข้อมูลจะบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของโปเกมอนแมลงบางชนิดแต่เราก็ไม่คิดเลยว่าโปเกมอนรูปร่างแบบนี้มันจะเป็นแมลงกับเขาด้วยดูทรงยืนสองเท้าเหมือนไดโนเสาร์แถมตัวออกสีน้ำเงินแบบนี้น่าจะเป็นธาตุหินน้ำซะมากกว่ามันมีความเป็นแมลงเฉยตัวที่6สวัสดลูนชื่อญี่ปุ่นคุรุมายุโปเกมอนห่มใบไม้ประเภทแมลงพืชเป็นมอนแห่ง gen ที่5มันเป็นโปเกมอนทรงกลมสีเหลืองแขนสองข้างอยู่ในผ้าคลุมใบไม้ก็จะโผล่แค่หน้าออกมาให้เราเห็นซึ่งผ้าคลุมใบไม้ช่วยให้มันอบอุ่นและสองใบด้านบนหัวก็จะใช้สำหรับตรวจจับการเคลื่อนไหวของอากาศและสัมผัสพื้นที่โดยรอบมันมักจะอาศัยอยู่ตามป่าและทำให้ต้นไม้ใบหญ้าบริเวณที่มันอาศัยอยู่เจริญเติบโตได้ส่วนต้นแบบของเจ้าคุรุมายุหลักๆเลยมาจากดักแด้และตัวอื่นอีกหลายตัวเช่นหนอนผีเสื้อแมลงวีผีเสื้อกลางคืนหรือแมลงโฮโลเมตาโบลัสที่พับใบไม้ไว้บนตัวเพื่ออำพรางและเป็นที่พักพิงในระยะดักแด้ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นอกจากนี้ยังอิงมาจากอาการฮิคิโคโมริเป็นการตีตัวออกห่างแยกตัวจากสังคมประมาณนั้นก็นี่แหละครับถึงแม้ว่าต้นแบบของมันจะเป็นแมลงแทบทุกอย่างแต่ดูลักษณะตัวของมันสิครับว่าเหมือนต้นแบบของมันบ้างไหมนอกจากโรคฮิคิโคโมริแล้วอย่างอื่นนี่แทบไม่คล้ายเลยจะมีแมลงอะไรที่ตัวเหลืองกลมห่อใบไม้แบบนี้นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆและตัวที่7ตัวสุดท้ายชัคเคิลชื่อญี่ปุ่นซูโบซูโบโปเกมอนเรืองแสงประเภทแมลงหินเป็นโปเกมอนใน gen ที่2ซูโบซูโบจะมีลำตัวสีเหลืองดูอ่อนนุ่มอยู่ด้านในเปลือกหรือกระดองแข็งสีแดงที่มีรูขอบขาวอยู่มากมายมันมักจะอาศัยอยู่ใต้ก้อนหินตามภูเขาโดยจะเก็บผลเบอร์รี่ไว้ในกระดองของมันและมันจะมีน้ำย่อยที่ใช้ย่อยสลายและหมักผลเบอร์รี่จนเป็นของเหลวส่วนน้ำย่อยของมันก็จะใช้ในการย่อยสลายก้อนหินเพื่อมุดเข้าไปอาศัยอยู่ด้านใต้ได้อีกด้วยและต้นแบบของเจ้าซูโบซูโบมาจากเอนโดลิสเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามรูของหินแร่ปะการังหรือเปลือกหอยและยังอิงมาจากเห็ดราหรือราเมือกอีกด้วยและด้วยความเป็นแมลงก็จะอิงมาจากเพลี้ยหอยหรือแมลงเกล็ดเพลียงหรือเกล็ดเต่าจึงทำให้รูปร่างของเจ้าซูโบซูโบมันคล้ายเต่าอย่างที่เราเห็นกันและสุดท้ายก็อาจจะอิงมาจากหอยบางสายพันธุ์เพราะมันเป็นเปลือกหรือกระดองเหมือนกันและใช้น้ำย่อยในการสลายสิ่งกีดขวางเหมือนกันนอกจากที่กล่าวมาก็อาจจะอิงมาจากนิมาโทสหรือหนอนตัวกลมอันนี้ก็น่าจะคล้ายกับลำตัวของมันเอาม มากๆเลยล่ะครับก็จากต้นแบบที่กล่าวมาด้วยความเป็นแมลงก็อาจจะเป็นข้อมูลสำหรับแมลงที่ค่อนข้างลึกไปสักหน่อยเราจะไม่ค่อยพบเห็นบ่อยสักเท่าไหร่พอมาเป็นเจ้าซูโบซูโบและบอกว่ามันเป็นแมลงเราก็คงจะงงไปตามๆกันว่าตัวแบบนี้มันเป็นแมลงได้ยังไงดูเป็นหอยหรือเต่าซะมากกว่าดันได้เป็นโปเกมอนแมลงเฉยครบแล้วกับมอนแมลงที่ไม่เหมือนแมลงทั้ง 7 ตัวของเราเราคัดมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศรวมกับความเห็นของพวกเราทีมงานโดยอิงจากลักษณะตัวและต้นแบบของพวกมันถ้าไม่เห็นด้วยทำให้ไม่พอใจหรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยครับเราจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปถ้าได้ชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ